โอ้โห โอเคก็ได้อยู่ตัวนี้ สวย โอเคกากราบสวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้กามอยู่กับซอก ZakiObCat นะ เดี๋ยวมื้อนี้โอกาสสิมา อ่า สุ่มตู้อ่า ตู้ LAST CHRISTMAS เนาะ โอเค เดี๋ยวเนี่ยก็มีพันเอ้ย มีเพชรอยู่พันสองร้อยหกสิบสี่เพชรเนาะ แต่เพชรเอาเวลาเนาะ ถ้าแบบมีคนติดตามหลายก็สิเติมหลายกว่านี้เนาะโอเค โตชุดที่เราอยากได้ก็มีชุดหมีเนาะ นี่ชุดนี้แล้วก็ชุดเอ่อนี่ นี่ แล้วก็ชุดนี้เนาะ เอามื้อนี้เราสิเอาสี่ชุดเนาะเพราะว่าบ่มีเพชร แต่ตัวนี้เป็นสิคุ้มเนาะสำหรับใครที่ยังบ่มีชุดนะ โอเค เดี๋ยวเราสิมาเปิด เอ้ยเดี๋ยวเราสิมาหมุน เอ่อ หมุนอันแรกเลยวะมาเบิ่งว่าสิได้ไผมา อันแรกของเราโอ้โห ได้อันนี้ ก็บ่ปานใดนะ โอเค เปิดเลย มา อันที่สองเบิ่งว่าจะได้ไผสิได้โตที่เราจะได้อยู่บ่ มา หมุนอันที่สองเลยนะ โอเคก็ได้อยู่ตัวนี้เราเปิดเลยนะ มันสิบ่ซักเสียซ่าเสียเวลานะ โอเค ยังสองอันมาเบิ่งว่าสิได้โตที่เราอยากได้อยู่บ่เนาะ มาหมุนครั้งที่สาม สวย ได้เอ่อกระต่ายนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเลย โอเค อันสุดท้ายของเรา <laughs> เพชรสิหมดแล้วโอ้ยสำหรับใครที่อยากเห็นคอยสุ่มแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเนาะเพื่อสิได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปนะโอเค มาจะได้ชุดหมีเนาะจะได้บอกกับชุดนี้กับชุดนี้นะเบิ่งว่าจะได้หรือบ่มาเฮ้ยไอ้ ได้เฉย ชุดหมีชุดหมีชุดหมี บอกเลยว่าแบบคุ้มเนาะสำหรับใครที่อยากได้ชุดแบบโหดๆเนาะ มันบ่มีชุดใดคุ้มเออบ่มีกิจกรรมใดคุ้มกว่านี้อีกแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวสิมาใส่ชุดกันเลยเอาใส่ชุดหมีเนาะน่าฮักเลย โอเค
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้นะสำหรับใครที่มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนาะเพื่อจะได้มีกำลังใจเก็บต่อไปนะ ถ้าช่องเรามีครบมีคนติดตามครบ หนึ่งพัน คนก็สิมาแจกเอ่อเพชรประมาณเอ่อเท่าไหร่วะสามรางวัลเนาะรางวัลละร้อยเออห้าร้อยสิบเจ็ดเพชรเนาะสำหรับใครที่อยากได้ก็เข้ามากดติดตามและก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อสิมีโชคดีเนาะสำหรับใครที่บ่ได้ก็บ่เป็นหยังมีโอกาสหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนาะเพื่อสิได้มีกำลังใจคลิปต่อไปโอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้แล้วเด้อบ๊ายบาย